สวัสดีครับ ผมแบงค์อภิชาตินะครับผมมื้อนี้จะมาทำการรีวิวแคนนะครับ เสียง C minor นะครับผมความยาวหนึ่งเมตรสิบห้าเซนนะครับต่อไม้สักทองนะครับผมอ่า ก่อนที่จัดทรงนะครับผมเต้นนี่ก็เสร็จไปไหมนะครับ ยังบ่ทำการมัดเลยนะครับผมอ่าผมมาทำการรีวิวก่อนนะครับ อาจจะมีเวลาตอนแคนเสร็จนะครับผมแต่ว่ามารีวิวตอนที่ยังบ่มัดปลายซื่อนะครับผมมาลองฟังเสียงกันเบิ่งครับผม นะครับผมที่จบไปนะครับก็เป็นเสียงแคนคีย์ C minor นะครับผมของลูกค้านะครับผม อ่าสวยงามเลยนะครับผมไม่กันนานะครับผมจัดเลี้ยงลูกให้อย่างดีเลยนะครับผมขอลาไป